ในคนที่มีอาการปวดสะโพกหรือปวดเอวเนี่ยนะครับแล้วมีอาการปวดร้าวลงขาบางคนปวดไปถึงปลายเท้าอาจจะมีอาการชาร่วมด้วยอาการนี้อย่าคิดว่ามันเป็นแค่กล้ามเนื้ออักเสบธรรมดานะครับเพราะว่าอาการนี้มันคือหมอนรองกระดูกสันหลังกดทับเส้นประสาทซึ่งอาการนี้เจอได้บ่อยในคนวัยทำงานเลยนะครับใครที่มีอาการแบบนี้อยู่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรักษาหมอนรองกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทแบบนี้ด้วยตัวเองกันที่บ้านครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับตอนนี้เราอยู่ที่บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดสาขาวารินชำราบนะครับอาการปวดหลังร้าวลงขาจริงๆมันเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับช่วงแรกเนี่ยมันจะปวดแค่หลังก่อนหรือบางคนอาจจะไม่ปวดหลังเลยแล้วก็ปวดร้าวลงขาเลยมันเป็นเพราะว่าตัวหมอนรองกระดูกที่มันอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้มันเกิดการปลิ้นแล้วก็แตกเป็นสีแดงนี้แล้วก็กดทับถ้ามันทับข้างขวามันก็ร้าวลงขาข้างขวาทับข้างซ้ายก็ลงขาข้างซ้ายถ้าต่ำหน่อยก็ยิ่งลงไปถึงปลายเท้าถ้าสูงหน่อยอาจจะมาชาที่บริเวณหน้าขาแบบนี้นะครับซึ่งเวลาที่เราก้มอ่ะหมอนรองกระดูกมันจะปลิ้นในลักษณะนี้ครับถ้าเราแอนหมอนรองกระดูกมันจะกลับมาเข้าที่ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำคืออย่างนี้ครับมามาดูกันร้อยละ เจ็ดสิบ แปดสิบ มันจะต้องปวดหลังแบบนี้แล้วก็ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันจะไม่หายแล้วจะเรื้อรังเทิร์นไปเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับอ่ะท่าที่หนึ่งที่เราควรจะต้องทำคือคนไข้ที่มาคลินิกบางคนเนี่ยจะนอนราบไม่ได้เลยเพราะปวดมากปวดร้าวมากเลยแต่ถ้าใครนอนราบได้ให้นอนราบแต่ถ้าใครนอนราบไม่ได้ให้เริ่มจากนอนท่านี้นะครับนอนท่าแบบขาแบะขาข้างที่มีอาการปวด แบะอย่างนี้ให้ได้ก่อนถ้าเรานอนราบได้นี่คือสำเร็จขั้นที่หนึ่งแล้วนะแบบนี้ก่อนนะแล้วถ้าเผื่อว่าเรานอนราบไม่ได้จริงๆผมแนะนำให้เอาหมอนมาลองที่ใต้ท้องก่อนแบบนี้นะครับอ่ะลองลองใต้ท้องแบบนี้แค่นี้ละจะแบะขาหรือไม่แบะขาก็ก็ได้ไม่เป็นไรนอนประมาณแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีก็พอนะไม่ต้องนอนนานนะเพราะว่านอนนานๆไปคุณจะปวดหลังมากขึ้นด้วยเพราะว่าเราไม่เคยนอนท่านี้แล้วมานอนอ่ะโอเคนี่ step ที่หนึ่งให้นอนแบบนี้นะครับถ้าใครที่นอนราบไม่ได้ให้นอนแบบเอาหมอนรองใต้ท้องนะครับถ้าเริ่มดีขึ้นเอาหมอนออกแล้วก็เริ่มนอนราบครับ นอนราบแบบนี้แค่นี้เองถ้าอาการปวดมันที่มันลงขาไปให้ดูอย่างนี้นะ step คือปวดเท้ากี่คะแนนผมลืมบอก step คือปวดเท้าสมมติปวดเท้าสิบปวดขาสิบปวดนี้เก้าปวดนี้หกเต็มสิบนะครับเต็มสิบปวดสิบอย่างเงี้ยนะเราก็นอนราบไปแบบนี้ถ้าอาการปวดเนี่ยตรงนี้มันเริ่มเบาลงเหลือเก้าก็ได้เหลือเหลือแปดก็ได้หรือเหลือเท่าเดิมก็ได้ไม่เป็นไรนะก็ให้เราลองดูให้เราลองตั้งศอกขึ้นแค่นี้ก่อนตั้งศอกขึ้นแค่นี้สำหรับคนที่ปวดมากๆนะปวดมากๆทำตามผมเลยทำแบบนี้ตั้งศอกแค่นี้หลังเราจะแอนเห็นหลังผมไหม หลังผมแอนเนาะให้เราลองพับขาเข้ามาในลักษณะนี้ครับ แค่นี้แล้ววางลงแค่นี้เองนะ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะ ถ้าใครรู้สึกว่ามันปวดมากขึ้นให้เราหยุดทำแป๊บหนึ่งแล้วอาการปวดมันหายไปเราทำต่อ ประมาณสักสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตให้ได้ให้ได้สักสิบครั้งก่อนแต่ถ้าใครที่ยิ่งทำแล้วรู้สึกว่ามันก็ปวดเท่าๆเดิมอ่ะก็ให้ทำไปเลยนะครับ พอเราทำเสร็จครบสิบครั้งสมมติครบสิบครั้งแล้วนะให้นอนราบ แค่นี้แล้วเรา recheck อาการ recheck อะไร recheck คะแนนมันอะตรงขาเนี่ยเท่าไหร่ตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้เท่าไหร่นี่คือเทคนิคการออกกำลังกายที่นักกายภาพบำบัดเขาสอนคนไข้หมอนรองกระดูกทับเส้นนะเรา recheck เราไม่ต้องรีบเช็คนะครับคืออย่าไปเอาอาการปวดตอนที่เราทำอย่างนี้นะมาเช็คไม่ใช่มันจะต้องพักอยู่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า วินาทีเราจะรู้เลยว่าโอ้มันเบาถ้ามันเบาเราไปต่อ step สองด้วยการดันพื้นขึ้นสุดอ่ะทีนี้เวลาดันพื้นจะมีเทคนิคเหมือนกันมือที่เราจับเห็นไหมมือผมอยู่หน้าผากใช่ปะแต่ถ้าเราเริ่มต้นจากตอนแรกๆเนี่ยเราอาจจะมืออยู่เหนือศีรษะเหนือศีรษะแบบนี้ ดันหลังมันจะไม่แอนมากถ้าดันแบบเอามือมาหน้าไหล่หลังจะแอนมากเห็นไหมดูออกไหมใครเข้าใจพิมพ์ว่าเข้าใจให้หน่อยนะครับแบบนี้สิบครั้งเป็นหนึ่งเซต สอง สามโอ้ยเหนื่อยจังเลย สี่สมมุติว่าครบสิบนะประมาณนี้แล้วเราก็พักแล้วก็นอนถ้าอาการปวดมันยังลดลงแสดงว่าไฟเขียวไฟเขียวคือดีดีมากเลยงั้นเดี๋ยวเราทำต่อกันอาจจะทำอีกเซตหนึ่งหรือเราอาจจะเพิ่มความหนักเข้าไปเลยโดยการเลื่อนมือเข้ามาที่บริเวณใบหน้าหรือเอามาที่หัวไหล่ก็แล้วแต่นะครับ นี้ทำดันขึ้นสุดวางดันขึ้นสุดวาง คือเวลาบริหารจริงๆอ่ะคุณอาจจะเลือกแค่แค่ดันพื้นอย่างเดียวแต่ทำบ่อยๆ เช่นทำทุกชั่วโมงชั่วโมงละครั้งสองครั้งเนี่ยครั้งสองครั้งเหมือนเซตสองเซตนะเซตละสิบเนาะครบสิบแล้วเราก็พักแค่นี้ recheck ถ้ามันโอเคนะมันจะหายหดเข้ามาแล้วก็หายปวดเลยแล้วจะมาปวดหลังตรงนี้แทนไม่เป็นไรนะครับถ้ามาปวดหลังตรงนี้แทนถือว่าใช้ได้เยี่ยมมีแววจะหายไม่ต้องผ่าตัดแล้วแต่ถ้าใครที่ยังปวดอยู่ก็มาดูต่อโอเคอ่ะสมมุติว่าถ้าเราดันพวกนี้ได้สุดถ้ามือเราเนี่ยมาตรงนี้สุดเนี่ยถือว่าโอเคเลยแล้วเราก็ทำแบบนี้นะฮะทุกชั่วโมงตอนนอนไม่ต้องลุกขึ้นมาทำนะคือนอนก็นอนไปแต่ว่าถ้าเผื่อเราเอ่อทำงานนะให้ทำตลอดนะครับทุกหนึ่งชั่วโมงดันพื้นแค่นี้แหละเริ่มต้นการดันพื้นอาจจะประมาณนี้นะครับแค่นี้ผมสอนแค่นี้คนไข้หายหมดอะนะฮะร้อยละแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยดีขึ้นหมดนะครับที่เหลือก็อาจจะเป็นเพราะว่าติดนู่นติดนี่เช่นยังทำงานอยู่นะทีนี้เราจะเพิ่มความยากเขาอีกนิดนึงก็คือให้พับขาเข้าไปแบบนี้ได้ครับแล้วก็ดันพื้นแอนหลังพวกนี้ก็จะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกมันเข้าที่รู้ไหมว่าทำไมการออกกำลังกายของหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยจะต้องเป็นการดันพื้นก็เพราะว่านี่ฮะที่ผมพูดตั้งแต่แรกอันนี้คือหมอนรองกระดูกสันหลังอันนี้คือด้านหน้าอันนี้คือด้านหลังสมมุติว่าถ้าผมนอนคว่ำมันจะต้องอยู่แบบนี้ถูกไหมทีนี้เวลาที่เราก้มมันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมนี่เพราะว่าอันนี้มันตีบหากันน่ะนี่ก้มนี่ก้มเป็นแบบนี้นะก้มคือแบบนี้นี่เวลาแอนเห็นตัวหมอนรองกระดูกไหมมันดูดกลับเข้าไปดูดกลับเข้าไปแบบนี้ เห็นไหมฮะถ้าเราทำแบบนี้ได้ดีปัญหามันคือว่าผมทำอย่างเงี้ยความยืดหยุ่นมันดีคอลลาเจนมันดีบีบครั้งเดียวมันเข้าแต่หลังเราอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นจะไปดันพื้นครั้งเดียวปุ๊บหมอนรองกระดูกเข้าเลยไม่มีทางนะฮะดังนั้นมันต้องเป็นการปั๊มแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและหลายคนคิดว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นอยู่ให้เฉยเดี๋ยวมันก็หายนอนนิ่งๆอย่าไปขยับเยอะเดี๋ยวมันก็หายไม่ใช่นะไม่ใช่เลยต้องมาทำท่าพวกนี้มันจะหายเร็วกว่าสมมุติว่าพอเรากลับไปบ้านเราไม่มีเตียงเราทำงานเป็นการยืนเราก็ไม่ต้องไม่ต้องนอนเตียงเราก็ใช้มือเนี่ยวางตรงนี้วางตรงก้นเนี่ย วางงี้แล้วก็ดันก้นไปแบบนี้แต่จะบอกเลยว่าท่านี้กับท่านอนอ่ะอันเนี้ยทรมานมากเพราะแรงมันจะโหลดมันจะหนักมากเพราะมันมีน้ำหนักตัวที่กดลงไปแต่ถามว่าหมอนรองกระดูกมันก็จะเข้าไปได้ดีสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตแบบนี้เหมือนกันมันก็จะดันเข้าไปแต่มีแรงกดค่อนข้างเยอะทั้งแรงกดลงไปแบบนี้แรงแอนแบบนี้กายภาพมันคือฟิสิกส์นะครับดังนั้นการทำมันก็คือก็แบบนี้แหละมันไม่ได้ยากอะไรอยากจะหายทำยังไงอย่าทำให้หมอนมันปลิ้นออกมาเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปนั่งนานยืนนานหรือว่าไปก้มยกของหนักหมอนจะปลิ้นทันทีถ้าหมอนปลิ้นแบบนี้เข้าๆออกๆแบบนี้หายไหมไม่หายก็มานับหนึ่งใหม่ทุกวันอยากหายคุณก็ต้องอยู่อย่างนี้ไปก่อนแต่ไม่ให้อยู่อย่างนี้ไปตลอดชีวิตนะพอตัวนี้มันเริ่มติดแล้วอ่ะสิ่งที่คุณต้องทำก็คือออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงไม่ว่าจะเป็น ยกก้นชันเข่ายกถ้าไม่ค่อยปวดลงขาและชันเข่ายกก้นแบบนี้หรือจะเป็นท่า core stabilize ซึ่งเราสอนมาเยอะมาก แบบนี้หรือจะเป็นท่ากดหลังติดเบาะทำ dead bug แบบนี้ ถ้าใครอยากได้ท่าอะไรก็พิมพ์ไว้ข้างล่างนะอยากให้สอนเรื่องอะไรพิมพ์ไว้แล้วก็ถ้าอยากให้ผมสอนท่าเพิ่มพิมพ์ไว้ว่าอยากได้ท่าเพิ่มแล้วกันโอเค
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.